สวัสดีวันอาทิตย์ วันที่หกนะครับ ก็ประมาณสักเกือบสี่โมงแล้วครับนี่เกือบสายๆเช้ามาเปิดน้ำให้ฟักทองนะครับ แปลงนี้เก้าไร่นะครับนี่แปลงนี้หนึ่งแปลงสองแปลงสามแปลง แต่แปลงนี้จะงาม งามกว่าพวกเลย เอามาโชว์หน่อย นี่ครับสามสิบ สามสิบห้าวัน สามสิบสี่สามสิบห้าวันตั้งแต่วันเพาะเมล็ด ตั้งแต่วันลงเมล็ดเลยครับ ก็เถาเริ่มเถาเลื้อยแล้ว เดี๋ยวอีกสักประมาณ เกือบอาทิตย์ก็จะได้มา คัดให้มันเหลือสองเถาครับ แล้วก็จะจัดเรียงให้มันออกไปข้างนอก เราก็จะมาคัดแขนง ให้มันเหลือต้นละสองแขนงกะว่าจะไว้สองลูกครับ รอบนี้ แปลงนี้จะไว้สองลูก แปลงสุดท้ายนู้นจะไว้ลูกหนึ่งเพราะว่าไม่งาม แปลงนี้จะงามมาก เดี๋ยวจะพาเดินชมไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยว ใส่ปุ๋ยรอบสองก็จะมา จะมาอัปเดตกันอีกที แปลงนี้ทั้งหมดเก้าไร่แปลงที่ ถ่ายทำเมื่อวานที่เป็นลูกแล้วนั้น ครึ่งกระป๋อง แปลงนี้เก้าไร่อายุสามสิบห้าวัน อีกแปลงหนึ่งเนี่ยเจ็ดสิบห้าวัน แต่แปลงนี้รู้สึกจะ ไม่ค่อยงาม จะมีงามเป็นบางจุด บางทีต้นเท่านี้ก็ยังมีเลย น่าจะเป็นเพราะดินครับ ดิน เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไล่ๆกันครับนี่บางต้นมันก็ ล้มยอดละ แปลงนู้นยิ่งจะไม่งามเลยเพราะว่าเป็นดิน ยังไงก็เป็นดินออก ทราย ดินนี้มันดินแข็งเป็นดินเหนียว ทีนี้ ช่องว่างระหว่างดินมันมัน มันมีช่องว่างระหว่างดิน คือดินมันจะไม่แน่นรากมันก็จะชอนชัย ก็รู้สึกว่าจะงาม จะมาดูอีกแปลงหนึ่งนี่ สามสิบห้าวันยังไม่ไปไหนเลย แต่แปลงนี้ก็โอเคครับนี่บางต้นก็ล้มยอด มันจะมีบางต้นตามปกติธรรมดา ออกลูกมาบางคนก็ตัวโตบางคนก็ตัวเล็ก นี่ก็ล้มยอด ยอดยาวแล้ว เถา เถายาวแล้วนะครับ แต่มาดูอีกแปลงนึง แปลงนี้ เหมือนปลูกได้สองวันเลย ไม่ไปไหนเลย สังเกตว่าดินมันจะละเอียดแล้วหญ้ามันจะเยอะ ดินมันจะแน่น ต้นเท่านี้อยู่ครับนี่ ต้นยังเล็กๆอยู่เลย เลยเร่งปุ๋ยหน่อยช่วงนี้ ก็รอฝนนะครับว่าฝนว่าจะมาวันที่สิบ ก็ยังไม่มีวี่แวว ถ้าฝนมากระตุ้นนี่ มันจะโตไวหน่อยหนึ่ง ก็ดีกว่าน้ำที่มันสูบมาจากบ่อเพราะว่ามีไนโตรเจน มันจะขึ้นทั้งฟักทองทั้งยาเลยครับทีนี้ เดี๋ยวก็ไม่เป็นไร เรามีสองแปลงนี้ สี่กระป๋องนะครับ ทั้งหมดเก้าไร่ แปดถึงเก้าไร่ แต่เราจะปลูกระยะห่างเพราะปีที่แล้วปลูกแค่สองแปลงนี้มันถี่ นี่เราจะคัดจริงจังเลยปีนี้ แปลงนี้ก็ว่าจะคัด ไว้สองแขนงสองเถา แปลงนู้นน่ะเหลือเถาเดียวพอเพราะรู้สึกว่ามันจะเลี้ยงไม่ไหวแล้ว เล็กเกิน ปีนี้สี่กระป๋อง กะสักยี่สิบตันก็พอครับ นี่เป็นแปลงเก่านะครับที่ว่าปลูกแฟง แต่ที่พาไปดูต้นแฟงนี่ครับแฟง เพิ่งจะงอกมาอยู่ รวมๆแล้วก็สองเดือนแล้วมั้งแฟงนี่ ได้แค่นี้อยู่เลย ก็เลยใส่ฟักทองฟักทองงามละ ครับวันนี้ก็มาอัปเดตกันเท่านี้เดี๋ยวจะ กลับไปที่สวนนู่น สวนถั่วสวนแตงสวนพริก ครับขอบคุณครับ